โรงเรียนบ้านหัวช้าง สวัสดีครับ ในวันนี้ขอนำเสนอการรีไซเคิลขยะในสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนบ้านหัวช้างครับ โรงเรียนบ้านหัวช้าง เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ภายใต้สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สี่ เป็นโรงเรียนที่ให้ความสำคัญในการจัดกิจกรรมส่งเสริม สนับสนุน รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านหัวช้าง ได้กำหนดให้มีการดำเนินงาน ด้านการสร้างจิตสำนึก และความรู้ในการผลิต และบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุน ให้มีการจัดการเรียนการสอน จัดทำแผนการเรียนรู้ การมีสมรรถนะ การผลิตสื่อ และนวัตกรรมการเรียนรู้ สนับสนุนในการบริหารจัดการขยะด้วยวิธีการรีไซเคิล ซึ่งเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา ที่ส่งผลให้สถานศึกษาลดปริมาณขยะ และลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ และยังทำให้สถานศึกษามีสภาพแวดล้อมที่สะอาด สวยงาม ปราศจากมลพิษ มีบรรยากาศที่ร่มรื่น ปลอดภัย โดยมีกิจกรรมที่สอดคล้องกับการรีไซเคิลขยะในสถานศึกษาดังต่อไปนี้ กิจกรรมการคัดแยกขยะ โรงเรียนบ้านหัวช้าง ได้จัดกิจกรรมปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนได้เรียนรู้การคัดแยกขยะ ส่งเสริมการทิ้งขยะให้ถูกที่ และแยกขยะเป็นสี่ประเภท ได้แก่ ขยะอันตราย ขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล และขยะเปียก และนำขยะเหล่านี้ไปจัดการต่อได้อย่างถูกวิธี ให้มีประโยชน์และคุ้มค่าต่อไป กิจกรรมสื่อการสอนจากขยะ โรงเรียนบ้านหัวช้าง สนับสนุนให้บุคลากรในโรงเรียน มีการบริหารจัดการขยะ โดยการนำขยะมาผลิตสื่อ นวัตกรรมการเรียนรู้ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งครูและนักเรียนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ในการผลิตและใช้สื่อการสอนจากขยะ และยังเป็นการปลูกฝังให้นักเรียน รู้จักประโยชน์ของการนำขยะมารีไซเคิลได้อีกวิธีหนึ่ง กิจกรรมประกวดชุดแฟนซีรีไซเคิล โรงเรียนบ้านหัวช้าง ได้จัดกิจกรรมมหกรรมวิชาการในสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ ได้ให้นักเรียนในแต่ละชั้น สร้างสรรค์ชุดแฟนซีรีไซเคิล เพื่อให้นักเรียนนำขยะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ลดภาวะโลกร้อน เห็นคุณค่าและความสำคัญของการสร้างสรรค์ผลงานจากวัสดุเหลือใช้ กิจกรรมเปเปอร์มาเช่ โรงเรียนบ้านหัวช้าง ได้จัดกิจกรรมเปเปอร์มาเช่ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนได้นำกระดาษที่เหลือใช้จากกิจกรรมต่างๆ หรือกระดาษที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว นำมาสร้างสรรค์เป็นผลงานที่มีความหลากหลาย สวยงาม โดยใช้กิจกรรมเปเปอร์มาเช่ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้นักเรียนนำขยะเหลือใช้ มาสร้างสรรค์เป็นผลงานที่มีความคิดสร้างสรรค์ตามจินตนาการของนักเรียน กิจกรรม Eco Art เป็นกิจกรรมที่นำวัสดุเหลือใช้ หรือขยะที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน หลังจากที่ผ่านการคัดแยกแล้วนำมาสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะสื่อผสม ผ่านกิจกรรมการเรียนการสอนของคุณครูปันธลีศรีสุนทร กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โดยมีความตั้งใจให้นักเรียนนำขยะ หรือเศษวัสดุเหลือใช้ มาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะสื่อผสม บนพื้นฐานแนวความคิดเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดนิทรรศการแสดงผลงานศิลปะสื่อผสม Eco Art ด้วยเทคนิคการปะติดในงานมหกรรมวิชาการของโรงเรียนบ้านหัวช้าง และได้นำเสนอผ่านสื่อโซเชียลต่างๆ เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนบ้านหัวช้าง คณะครู และผู้ปกครองนักเรียนได้ร่วมชื่นชมผลงานศิลปะสื่อผสม Eco Art นี้ด้วย กิจกรรมการคัดแยกขยะและรีไซเคิลขยะร่วมกับหน่วยงานภายนอก โรงเรียนบ้านหัวช้างได้เข้าร่วมกิจกรรมการคัดแยกขยะและรีไซเคิลขยะร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลโสมเยี่ยม เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้ตระหนักและรับรู้ถึงความจำเป็นในการคัดแยกขยะ ประโยชน์จากการคัดแยกขยะ ลดปริมาณการผลิตขยะมูลฝอย รวมถึงการนำขยะมาประดิษฐ์เป็นของใช้ต่างๆ และยังได้รับการสนับสนุนถังขยะจากองค์การบริหารส่วนตำบลโสมเยี่ยม เพื่อใช้งานในโรงเรียนบ้านหัวช้างอีกด้วย ขยะที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมการคัดแยกขยะนั้น ส่วนหนึ่งนำมารีไซเคิลตามกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน และอีกส่วนหนึ่งนำไปขายเพื่อเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลในระดับอุตสาหกรรมต่อไป นอกจากกิจกรรมการคัดแยกขยะและการรีไซเคิลขยะแล้ว โรงเรียนบ้านหัวช้างยังมีกิจกรรมที่ส่งเสริมการลดปริมาณขยะในสถานศึกษา โดยได้กำหนดให้ทุกวันศุกร์เป็นวันงดใช้ถุงพลาสติกในโรงเรียน กิจกรรมการรีไซเคิลขยะของโรงเรียนบ้านหัวช้าง เน้นให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกในการลดปริมาณขยะ เห็นประโยชน์และคุณค่าของการนำขยะกลับมาใช้ด้วยวิธีการรีไซเคิล และยังทำให้สถานศึกษามีสภาพแวดล้อมที่สะอาด สวยงาม ปราศจากมลพิษ มีบรรยากาศที่ร่มรื่นและปลอดภัย